ร้อนระอุแม
แน่นอน่ค่ะ
จ้าเพราะว่าเขาคือชายหนุ่มศิลปินนักร้องที่มาแรงแล้วก็กำลังที่สนใจของคนฟังเพลงทุกคนนะจ๊ะ
แน่นอนค่ะเขาได้ใจไปจากคนไทยเยอะมากๆร้องเพลงจับไมค์ทีไรอุ้ยกรี๊ดกันอย่างกระโดนข้าวสารเสกค่ะ
ครับ <laughs> เพราะว่าเขาชอบแล้วเขาก็ตามเชียร์กันมาที่บอกว่าตามเชียร์มาเพราะว่านี่คือแชมป์
จริงๆค่ะ ค่ะ
AF3 จ้ะ
เอาล่ะโอ้โหแชมป์มาขนาดนี้แล้ว
ครับ
เขาพร้อมอยู่ข้างหลังแล้วค่ะเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับ The Winner แห่ง Academy Fantasia ค่ะคุณเกียรติกมลล่าทาหรือว่าตุ้ย V12
ตุ้ยมาเลยครับ
เธอในโลกนี้เธอคือดอกไม้ ฉันคงเหมือนผีเสื้อโบยบินข้างกาย เกาะกายกันทุกวัน เราจะมีกันไม่ไปไหน เธอก็รู้ผีเสื้อต้องออกบิน บินไปตามทางที่จำเป็นต้องจาก ฉันยังคงรักเธอ เพียงต้องเดินทางตามความฝันสักวัน จะกลับมา ฝืนใจ จากไปด้วยน้ำตารินไหลสักวันจะกลับมา ฝืนใจ ห่างไกลแค่ไหนฉันคิดถึงเป็นห่วงเธอไม่ห่าง ฝืนใจ จากไปด้วยน้ำตารินไหลสักวันจะกลับมา ฝืนใจ ห่างไกลแค่ไหนฉันคิดถึงเป็นห่วงเธอไม่ห่าง
สวัสดี
สวัสดีครบตุ้ยสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดี โอ้โห ขอต้อนรับคุณตุ้ยเข้าสู่ Star Show นั่นเองนะคะ กองเชียร์กรี๊ดกันมากนะคะใจละลายกันไปเลยกับเพลงผีเสื้อของคุณ
ใช่ครับ เป็นอันรู้กันว่า AF มาใหม่โดยเฉพาะแชมป์ตุ้ยนี่เป็นแชมป์
ค่ะ
AF ซีซั่น3เนี่ยนะครับตุ้ยเล่าให้พี่กับพี่แม่ฟังแล้วก็คุณผู้ชมฟังหน่อยว่าตุ้ยเกิดที่ไหนโตที่ไหนครับ
อ๋อผมเกิดที่บางกอกครับกรุงเทพครับไปเกิดที่โรงพยาบาล <laughs> กรุงเทพคริสเตียนครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับพอดีตอนช่วงนั้นแม่เขาทำงานอยู่ที่นั่นครับ
ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรบ้างคะ
ก็ถ้าเป็นพ่อพ่อเขาจะทำขายผลไม้ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ขับเป็น
ขายผลไม้
ขับเป็นรถซาเล้งสามล้อใหญ่ๆครับ
อ่า
คันใหญ่ๆครับ
ค่ะ
ส่วนแม่เนี่ยทำงานความสะอาดตั้งแต่ผมเล็กๆเลยจนผมจบ
แต่เห็นบอกว่าเลี้ยงตุ้ยนี่บอกโอ้โห
ทำไม
เหมือนคุณชายเลย
ก็
อยากได้อะไรพ่อแม่จัดให้
ทำไมนี่ตุ้ยโตมาได้ลูกเพราะ
ชายตุ้ยเขาเรียกชายตุ้ย
แบบผู้ชาย ชายตุ้ย
อย่างนั้นหรือเปล่า
ก็ค่อนข้างตามใจครับแต่ก็
ครับ
คือไม่มากนะครับเพราะว่าก็ด้วยลูกคนเดียวด้วยแล้วแม่ก็ไม่ค่อยปล่อยมากเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ครับก็อยู่ในระดับหนึ่งอะครับ
แต่เห็นบอกว่าตุ้ยอยากได้อะไร แม่ก็จะหามาให้ คุณอยากได้อะไรบ้างที่บอกแม่
ตอนนั้นมีอะไรบ้างครับตุ้ย
ก็ หลายอย่างครับแต่ที่จดจำอยู่ขึ้นใจครับแล้วก็ไม่ก็ยังรู้สึกผิดจนถึงทุกวันนี้ก็คงจะเป็นรองเท้าคู่หนึ่งครับแต่มันราคาช่างแพงเหลือเกินครับแม่ก็จนไปถึงหน้าร้านแล้วแม่ยังถามอีกครับว่าจะเอาจริงๆเหรอลูกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือ ครับ
เออแม่ก็ถาม
ซึ่งพอเอามาจริงๆก็ใส่จริงๆแค่ประมาณ3-4ทีครับ
โธ
อ๋อ
่
นิสัยเสียมากตอนนี้ก็คือรู้แล้วครับหลังจากที่เราเริ่มได้ทำงานเองอะไรเองเราก็เริ่มจะรู้แล้วว่า
อ่า ค่ะ
มันไม่ควรเลยครับ
คือตุ้ยเนี่ยเขาบอกว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วครอบครัวลำบากคือได้ยินข่าวไปไงนะ ครอบครัวลำบากนะ เห็นวันก่อนเราก็เชียร์เขาอยู่โอ้โหคุณแม่มาอย่างนี้ แต่เห็นคุณแม่ตามใจอย่างนี้ตกลงชีวิตคุณก็ไม่ลำบากแล้วอะสิ
ก็คือไม่เชิงครับมันอยู่ในช่วงที่ว่าพอจะมีบ้างครับ
อืม
ครับแต่พอเริ่มย้ายบ้านมาอยู่บ้านใหม่ก็คือเริ่มมันก็อยู่เริ่มแบบว่าไม่ถึงกับขนาดไม่มีจะกินนะครับแต่มันก็ไม่พอใช้
อืม
มันก็ต้องอยู่ในระดับที่ต้องเก็บหอมรอมริบ
น่ะ
นั่นแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่ตุ้ยเนี่ยก็ได้วางแผนไว้แล้วล่ะซื้อของให้ลูกแต่ว่าครอบครัวเนี่ยต้องพอมีพอกินด้วย
อ่า ค่ะ
อืม
ค่ะ
นี่อย่าเพิ่งไปดูว่าพอตุ้ยได้ของแบบนี้แล้วจะสบายนะจ๊ะแม่
ใช่
ยัง
เพราะว่าต้องไปดูละครเพลงช่วงต่อไปครับว่าชีวิตของตุ้ยเนี่ยผ่านความหนักหน่วงอะไรบ้างเชิญครับ
อลังการจัดการตา Star Show.